พี่พี่ออกทางซ้ายหน่อยพี่พี่จะได้มุม เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมเดียวกับผม พี่ออกมุมทางซ้ายหน่อย
ออกไม่ได้
โอเค ทำไมแกไม่ปล่อยให้ช้างออก นายไม่ปล่อย ยอมให้ปล่อยแล้ว
อยู่ด้วยหน่อยสิ
เอาเลยเอาเลย ตอนที่พี่มาถึงตอนแรกสวยไหม
อืมก็อย่างนี้
นะ
มันมีเรียงกระดานกันแป๊บนึง
พี่พี่ขยับออกทางโน้นหน่อยพี่ พี่ไปทางโน้นก็ได้พี่ขอไปเลยมันจะได้คนละมุมกัน เพราะพี่ใช้ขาพี่ไปเลย เอาคนละมุมพี่ น้องตัวเล็กลูก
เปิดทางครับผมทุกคนทุกคนครับทุกคน ถอยครับถอยครับทุกคน ทุกคนถอยถอยครับผมถอยครับไปช้างเลยครับผม
พี่ โทษครับโทษครับ พี่ผู้ น้องตัวเล็กลูก พี่ผู้หญิงก้มต่ำหน่อยครับ น้องน้องตัวเล็กออกลูกตัวเล็กออก
อ่าขอ โอม
พี่พี่บังกล้องพี่บังกล้อง ขอนิดนึง